วันนี้นะครับผมมาลองคว้านนะครับเอ่อมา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 รับมีดกลึงเงานะครับกลึงเงา คว้านดูในนะครับ ว่ามันจะเงาไหมนะครับ นี่ผมเพิ่งเพิ่งรู้นะครับว่ามันเงาได้นะครับ เพราะผมได้ลองกลึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลึงซ้ำอีกรอบนะครับ ผมคิดว่ามันเงาไม่ได้นะครับ ที่จริงแล้วมันเงาเหมือนข้างนอกเลยนะครับ ใสวิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวถอดมาให้ดูนะครับ
เสียงอะไร
ใสกระจกเลยนะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับ ว่ามันเงาได้เหมือนกัน ครับ ผมจะถ่ายยังไงเนาะ อ่าจับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ดูเงานะครับเห็นไหม ใสจริงๆแล้วใสกระจกเลยครับ
สวยพี่น้องสวย เดี๋ยวพี่น้องสวย พ่อขอเงินนะ
ได้ หนูหยิบปากกาให้พ่อหน่อยครับ
พ่อหยิบขอเงินหน่อย
หยิบปากกาหน่อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ
พ่อขอเงินห้าบาท พ่อห้าบาท
อืม
ขอห้าบาท
เงานะครับจริงๆแล้วเออตัวจริงมันเงามากเลยนะครับ นี่ครับ อ่าดูนิ้วมือผมนะครับโอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับลองถ่ายอีกสักมุมนะครับ
เออนิ้วมือ
เงาใสกระจกเลยนะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามันเงาได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ